อบจ.ยะลา เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งท้องถิ่นยะลา นายชัยสิทธิ์ พานิชพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และนักเรียน นักศึกษา ร่วมกันจัดงานเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งท้องถิ่นจังหวัดยะลา ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยคณะกรรมการเลือกตั้ง ชวน 20 ธันวา กลับบ้านใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น อย่างสุจริตโปร่งใส พร้อมทั้งเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายก อบจ. และสมาชิกสภา อบจ. ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับขบวนเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งท้องถิ่นในวันนี้ นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา คณะกรรมการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา และหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา บุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ และนักเรียน นักศึกษา โดยมีเส้นทางการเดินรณรงค์เริ่มต้นที่ ณ ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และเดินรณรงค์ไปตามเส้นทางถนนสิโรรส หน้าสถานีรถไฟยะลา และสิ้นสุดที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุง จังหวัดยะลา นอกจากนี้ยังมีรถติดเครื่องเสียงวิ่งประชาสัมพันธ์ตามอำเภอต่างๆ อำเภอละ 1 คันอีกด้วย
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งท้องถิ่น เลือกคนดีมีคุณธรรมนำท้องถิ่นพัฒนา ช่วยกันแก้ไขปัญหากับท้องถิ่นบ้านเรา